ที่ท่านกรรมประธานกรรมาธิการนะครับ
ฮะ
มาลงพื้นที่บริเวณนี้ครับ หลังจากรับฟังทั้งหมดแล้วเนี่ยทางคณะกรรมการกรรมาธิการวุฒิสภาจะไปทำอะไรต่อหลังจากนี้ครับเพื่อที่แก้ไขข้อร้องเรียน
ก็อย่างนี้วันนี้วันนี้ที่คณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็หลายคณะนะฮะร่วมลงนะฮะ มาร่วมประชุมกับส่วนราชการก็ประกอบด้วยทางอำเภอเกาะพะงันนะฮะทาง ฝ่ายตำรวจนะฮะฝ่ายปกครองเทศบาลฝ่ายป่าไม้ฝ่ายอุทยานนะฮะเราได้รับเรื่องร้องเรียนไปว่ามันมี การจัดอีเวนต์นะฮะเป็นลักษณะคอนเสิร์ตเนี่ย นะฮะแล้วก็ส่งเสียงดังแล้วก็ที่สำคัญเขาร้องว่ามันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ นะฮะมีการไปยึดถือครอบครองโดยกลุ่มของชาวอิสราเอลนะฮะเป็นชาวต่างชาตินะฮะที่มายึดถือครอบครองที่ดินแบบผิดกฎหมายแล้วก็ส่งเสียงดังแล้วก็ทำผิดกฎหมาย คือวันนี้เราลงมาเนี่ยก่อนที่เราจะลงมาเนี่ยเราก็ส่งเรื่องให้แต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาเข้าตรวจสอบก่อนละอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาเข้าไปตรวจสอบก่อนหน้านี้แล้วเขาก็สรุปว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเราก็เห็นข้อมูลหลักฐานที่เขา นะฮะที่ไปตรวจสอบมาในส่วนของป่าไม้เนี่ยก็สรุปว่ามันอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแต่มันเป็นพื้นที่ผ่อนปรน ให้อยู่อาศัยทำกินนะฮะแล้วก็บุคคลที่รับการผ่อนปรนเนี่ยฮะตามรายชื่อเนี่ยก็มาแสดงตนแล้วก็ได้ทำบันทึกกันไว้ตรวจสอบนะฮะพื้นที่ก็สักประมาณสิบเก้าไร่ นะฮะแล้วก็ทาง เจ้าของที่ดินเนี่ยก็ยืนยันว่าไอ้กรณีที่มีการจัดคอนเสิร์ตนะแล้วก็อีเวนต์เนี่ย เป็นลักษณะที่ดำเนินการด้วยตัวเองแล้วก็ได้ขออนุญาตจากเทศบาลนะฮะตำบลบ้านใต้แล้วแล้วก็วันนี้เราก็เชิญทางเทศบาลมาชี้แจงเทศบาลก็บอกว่ามีการขออนุญาตจริงนะฮะโดยขออนุญาตเป็นลักษณะอีเวนต์กลางแจ้งนะฮะแล้วก็จะมีการจัดงานแล้วก็แต่ละครั้งที่จะมีการจัด ก็มีการขออนุญาตใช้เสียงนะฮะถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยเสียงนะมันก็อาจจะดังนะฮะส่งไป มีผลต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้ๆนะฮะแต่ว่าทางเทศบาลนี่ก็ยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ห่างจากชุมชนนะฮะ มีชุมชนอยู่ตรงบริเวณดังกล่าวเนี่ย ไม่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 มีจำนวนมากเท่าไหร่ซึ่งวันนี้คณะกรรมาธิการเนี่ยก็เลยประสาน ตรวจสอบแล้วก็พบว่า นะฮะการที่ อ้างว่าเป็นชาวอิสราเอลนั้นน่ะ นะก็อาจจะมีนะฮะในกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่มีชาวอิสราเอลเข้ามาจริง นะฮะแต่เรื่องของที่ดินเนี่ยยังเป็นของที่ดินของคนไทยซึ่งได้รับการผ่อนปรน ตามมติครม.นะให้อยู่อาศัยทำกินทีนี้เราก็เลยมีประเด็นนะฮะประสานงานกับทางเทศบาลนะฮะในเรื่องของการขออนุญาตเนี่ยก็บอกว่าต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย สองในเรื่องของเสียงเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยก็รับจะไปประสานที่จะ ไปเข้มงวดนะฮะในเรื่องดังกล่าวว่าไม่ให้ส่งเสียงเนี่ยจะไปส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะฮะแล้วก็รายละเอียดอื่นๆในเรื่องความปลอดภัย ในชีวิตทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวนะฮะ ต่างๆเนี่ยทางที่ทางคณะกรรมการเนี่ยได้มีประเด็นเนี่ยตั้งประเด็นเนี่ยทางทางฝ่ายตำรวจนะฮะ นะฮะฝ่ายปกครองก็นะฮะได้รับ ข้อเสนอแล้วก็รับประเด็นตั้งที่ทางกรรมาธิการได้ได้เสนอไปในเรื่องหลายๆอย่างนะฮะวันนี้ก็คงจะ เป็นประเด็นที่จะต้องฝากให้ทางหน่วยงานในพื้นที่นะฮะ ได้ตรวจสอบแล้วก็ มีความเข้มงวดนะในเรื่องของกรณีดังกล่าวครับผม นะ